อีคนชั้นต่ำแบบแกไม่มีมารยาทหรอกนะ
อยากเจ็บตัวได้ไงฮะ เป็นคนเก็บขยะก็เก็บขยะไปนู่น
รีบใส่หัวไปเลยนะแล้วอย่าให้ฉันเห็นหน้าแกอีก
ไม่ดูสารรูปตัวเองเลยนะไอ้คนเก็บขยะสกปรก
ปุ๊กไม่ได้ล็อกรถหรอกระเป๋าเงินไอ้หายอะ
แกเอาของของฉันสองคนคืนมาเลยนะ
มือก็มีเท้าก็มีมันนอนล้อวาสนาอยู่ได้ทุเรศว่ะ
ค้ำให้ดีๆนะตรงนั้นน่ะ
พี่ภูขาเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย
เสร็จแล้วครับตัวเอง
เดี๋ยวพาไอไปกินข้าวนะหิวเนี่ยร้อนด้วย
ได้เลยไปกินร้านไหนดีอะ
ไม่รู้
ไปเดี๋ยวพี่พาไปนะ แป๊บนึง ไปไหนดีอะตัวเอง
นั่น เดี๋ยวนะพี่ฟุก ใครเอารถมาจอดขวางหน้ารถเราเนี่ย นี่ไอคนเก็บขยะไอโสโครกแกกล้าดียังไงฮะเอารถกระจอกกระจอกแบบเนี้ยมาขวางรถฉันอะดูสิพี่ฟุกรถเราเป็นรอยหรือเปล่าเนี่ย
นี่พวกคุณครับผมไม่ได้จอดติดเลยนะครับผมแค่จอดใกล้ๆเองนะครับแล้วอย่างหนึ่งผมก็แค่มานั่งพักใต้ร่มไม้ใหญ่แป๊บเดียวเองครับ
นี่จะมาเถียงอีกเหรอคนชั้นต่ำแบบแกไม่มีมารยาทหรอกนะ อีแล้วดูเนื้อตัวสิพี่ฟุกสกปรกโสโครกมอมแมมมากเลยอะโอ๊ย แหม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  ทำมาเป็นกินแฮมเบอร์เกอร์ฉันคิดว่าคงเก็บมาจากที่เขาทิ้งนะสิพี่ฟุก
นั่นดิตัวเองขายขยะทั้งวันแบบเนี้ยก็คงซื้อเบอร์เกอร์นี้ไม่ได้หรอก เอ๊ะ อะ แกเป็นคนเก็บขยะไม่ใช่เหรอ เก็บไปดิ
พี่ฟุกจะให้มันทำไมดูสิมือก็มีเท้าก็มีไม่รู้จักทำงานทำการมันนอนล้อวาสนาอยู่ได้ทุเรศว่ะ
ช่างมันเถอะตัวเองก็แค่ขวดเปล่าเองเอาให้มันไปเถอะ ดีกว่าต้องมาเป็นขยะในรถเรานะ
ก็จริงค่ะ นั่งบื้ออยู่ทำไมรีบเอารถกระจอกกระจอกของแกนะไปสิหรือว่าพวกฉันขับชนเลยไหม เร็วสิ
ครับ
ไม่พี่ฟุกอย่าไปใกล้มันนะ ทุเรศ
ไปตัวเอง
อะไรเนี่ยพี่ฟุก
ก็ไอ้ดูนั่นดิ
เอาอีกแล้วนะไอ้คนเก็บขยะมันมาจอดรถขวางที่จอดเราอีกแล้วพี่ฟุก
นั่นดิ รถมันอยู่นี่แล้วตัวมันหายไปไหนเนี่ย
น่ารำคาญว่ะ แล้วมันหายไปไหนเนี่ย
ระวังตะปูนะตัวเอง
นี่ไงนี่ ไอคนเก็บขยะไอสกปรกนี่แกกล้าดีไงฮะเอารถเก่าๆมาขวางหน้ารถพวกฉันแล้วมายุ่งวุ่นวายกับที่ไซต์งานแฟนฉันทำไมฮะ
ขอโทษนะครับ พอดีผมแค่มาเก็บขยะที่พวกคนงานเขาทิ้งเอาไว้ เดี๋ยวผมก็ไปแล้วครับ
นี่แล้ววันหลังอะไม่ต้องเสอะอยู่แถวที่ทำงานฉันอีกนะ ไปเก็บขยะเน่าๆของแกที่อื่นไป
แหมเห็นว่าแฟนฉันใจดีหน่อยให้ขวดน้ำก็เลยได้ใจสินะรีบใส่หัวไปเลยนะแล้วอย่าให้ฉันเห็นหน้าแกอีกไอ้สกปรก
ครับ
เหม็นมากพี่ฟุก สกปรก
สวัสดีครับคุณฟิล์ม
สวัสดีค่ะ นี่เกิดอะไรขึ้นกันคะ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกครับ ว่าแต่ คุณฟิล์มมาได้ยังไงครับ
ร้อนนะพี่ฟุก
ร้อนมากเลย
เดี๋ยวพี่ฟุก ดูไอ้คนเก็บขยะสิยังไม่ย้ายรถเน่าๆของมันสักทีอ่ะ
ใช่เกะกะลูกตาจริงๆเลยว่ะ
พี่ฟุกไปจัดการมาเลย เฮ้ยพี่ฟุก เดี๋ยวนะ ทำไมรถเราเป็นแบบนี้อ่ะ
เฮ้ย
พี่ฟุกไม่ได้ล็อกรถหรอ
ไม่จริงอ่ะพี่จำได้ว่าพี่ล็อกแล้วนะไอ
พี่ฟุกกระเป๋าเงินไอ้หายอ่ะ
เฮ้ยกระเป๋าพี่ก็หายอ่ะพี่ตั้งไว้ตรงนั้นอ่ะหายได้ไงอ่ะ
ฉันว่านะไอ้เก็บขยะขโมยแน่นอนพี่
มันแน่
พี่ไปจัดการมาเลยนะ
คุณครับ
นี่ไอ้คนเก็บขยะแกเป็นคนขโมยกระเป๋าเงินฉันใช่ไหมฮะ
เปล่านะครับผมไม่
ยังจะมาเถียงอีกก็มีแกอยู่ตรงนี้คนเดียวอะแกใช่ไหม
เปล่านะครับคุณ
นั่นแหละ
แกเอาคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
คุณ
เอาคืนมา
คุณ
นี่แกเอาของของฉันสองคนคืนมาเลยนะ
คุณใจเย็นก่อนครับผมไม่ได้เป็นคนทำ
มีแต่แกที่อยู่ตรงเนี้ยถ้าไม่เอาคืนอะ
นี่ครับ ผมไปจับไอ้หัวขโมยมาให้แล้ว
ไอ้อาร์ม นี่แกเป็นหัวขโมยเหรอเนี่ย หมายความว่าไงอะไม่ใช่ไอ้เก็บขยะเน่าๆนี่เหรอ
ไม่ใช่ครับไอ้คนเก็บขยะที่คุณว่า เป็นคนช่วยคุณไว้ นี่ครับของคุณ
เฮ้ย มันโจรงัดรถนี่ เฮ้ยทำไรอ่ะ
เฮ้ยอย่าสอดได้ปะนี่เป็นคนเก็บขยะก็เก็บขยะไปนู่นยุ่งเรื่องของข้าได้ปะ
แต่คุณจะงัดรถคนอื่นและขโมยของคนอื่นแบบนี้ไม่ได้นะเอาของวางไว้ที่เดิมผมจะยังไม่แจ้งตำรวจ
ไม่ อย่ามายุ่งเนี่ยอยากเจ็บตัวได้ไงฮะ
ไม่ได้นะเอาของขึ้นมา
เฮ้ย
เฮ้ยคุณครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ไอ้หมอนี่มันการรถขโมยของคนอื่นครับ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณไม่ต้องไปเดี๋ยวผมไปเองคุณโทรแจ้งตำรวจแล้วรอเจ้าของรถนะครับ
ที่ฉันทำแบบนี้เนี่ยก็เพราะฉันหมั่นไส้แกฟุก แกมันเป็นคนชอบเอาเปรียบเห็นแก่ตัว โดนแค่นี้น้อยไป
ฮะ หัวขโมยคนนี้เป็นคนงานของที่นี่เหรอครับ
ใช่ครับ ไม่ต้องถามเยอะหรอกตำรวจมาโน่นแล้วส่งตัวให้ตำรวจไปเลย
โอเคครับงั้นผมขอตัวก่อนนะครับมา
เฮ้ย
ครั้งนี้อ่ะถือว่าแกโชคดีนะแต่ฉันขอสั่งแกเลยว่าอย่ามาเหยียบที่นี่อีกเพราะครั้งหน้าคนที่ถูกตำรวจจับอาจจะเป็นแกก็ได้เก็บขยะ
ไปตัวเอง
นี่ ผมเพิ่งช่วยเหลือพวกคุณทั้งสองคนไว้เอง ไม่คิดจะขอบคุณหน่อยเหรอครับ
ทำไมฉันสองคนต้องลดตัวมาขอบคุณคนชั้นต่ำแบบแกด้วยวะ
ทำไมจะขอบคุณได้ล่ะคะ คนเก็บขยะเขาไม่ใช่คนหรือยังไง เขาอะก็แค่เก็บขยะไปขาย เท่านั้นเองค่ะ
แต่คุณฟิล์มคะมันมาป้วนเปี้ยนแถวเนี้ยถ้าวันไหนมันเก็บขยะไม่ได้ขึ้นมามันขโมยของเราทำไงคะ
ใช่ครับคุณฟิล์มเราไว้ใจคนแปลกหน้าไม่ได้หรอกนะครับ มันอาจจะมาดูลู่ทางให้โจรก็ได้
ใช่ค่ะ คนแปลกหน้าเขาอาจจะไว้ใจไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าคนใกล้ตัวจะไว้ใจได้นะคะ
ที่คุณฟิล์มพูดหมายถึงอะไรเหรอคะ
ก็หมายความว่าคุณกลัวว่าผมจะมีพฤติกรรมแบบพวกคุณหรือไง
อาม
ครับ
เดี๋ยวคืนนี้แกบอกลูกน้องอ่ะมาเก็บเหล็กกองเหล็กเส้นพวกนี้ไปให้หมดเลยแล้วยังไม่พอนะเห็นข้างหลังนั้นอ่ะมีถุงปูนแล้วก็ถังสีเก็บไปขายให้หมดเลย
ได้เลยครับคุณฟุกคืนเนี้ยผมจัดการเรียบร้อยเลยครับ
แล้วเดี๋ยวถ้าขายได้เมื่อไหร่อ่ะจะแบ่งเงินให้แกเองเจ้าของบ้านมันไม่เช็คของอยู่แล้ว
ใครเขาจะไปเชื่อคำที่แกพูดไม่ดูสารรูปตัวเองเลยนะไอ้คนเก็บขยะสกปรก
แล้วทำไมจะเชื่อไม่ได้ล่ะก็คนเนี้ยเขาเป็นพี่ชายของฉันเขาอะเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกและอีกอย่างนะเขาอะเป็นเจ้าของโครงการนี้ทั้งหมดพวกคุณสองคนอาจจะยังไม่รู้จักเนาะพวกคุณอะเป็นโฟร์แมนมาใหม่
พี่ฟุกเป็นไปไม่ได้อะ
เป็นไปได้ไงอะเจ้าของโครงการมาใหม่แล้วจะมาเก็บขยะเน่าๆแบบนี้ได้ไง
ผมไม่ใช่คนเก็บขยะนะครับพวกคุณอะทึกทักกันไปเอง นี่ผมแค่มาตรวจงาน แล้วก็เห็นขยะขวดเกลื่อนกลาดเต็มไปหมดผมเลยต้องมานั่งเก็บเองแบบนี้ไงคุณเป็นโฟร์แมนใหม่อะไม่เคยรับผิดชอบเรื่องนี้เลย
ทีเนี้ยก็เข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ
ผมขอโทษนะครับพวกเราขอโทษจริงๆ พวกเรามันมีตาหามีแววไม่ให้โอกาสพวกเราด้วยนะครับผมขอร้อง
ขอโทษค่ะ
ได้ ผมให้โอกาส เฉพาะแค่เรื่องที่คุณดูถูกผม แต่เรื่องที่คุณขโมยของผมไม่ให้อภัย พวกคุณสองคนกลับไปได้แล้ว แต่ผมคงต้องดำเนินการแจ้งตำรวจตามกฎหมายและพวกคุณรอรับหมายเรียกได้เลย
โถ่ไอ้อาร์มนะไอ้อาร์ม
ไปเถอะพี่
พี่ช็อปฟิล์มว่านะฟิล์มคงต้องประกาศหาโฟร์แมนคนใหม่แล้วล่ะ
พี่ก็ว่าอยู่ว่าทำไมโฟร์แมนคนนี้ทำตัวแปลกๆพาเมียมาด้วยทุกครั้ง ที่แท้ก็มาหาลู่ทางนี่เอง
แต่จะว่าไปพี่ช็อปแต่งตัวเป็นคนเก็บขยะแบบเนี้ย ก็เหมาะดีเนาะ
ฟิล์มทำไมว่าพี่แบบนี้
เหมาะดี
ไม่รู้แหละช่วยเก็บขยะเลยสกปรกมาก ยังยิ้มอยู่อีกเก็บเร็ว โอ้
จะยังไงเงินต้นก็ไม่จ่ายดอกเบี้ยก็ไม่จ่ายให้ฉันยึดที่เลยไหม
แขนไม่มีข้างนึงมันจะขยันไปขุดข่าขุดตะไคร้ไม่อีกขยันขยันแบบเองอะแป๊บเดียวก็ถ่ายที่นาคืนได้แล้ว
มีเงินไปจ่ายคุณนายแล้ว
นี่แกเอาแบงค์ปลอมทั้งหมดมาจ่ายฉันได้ยังไงเนี่ย
เล่นแต่ผักอยู่ได้เนี่ยรู้ไหมข้างนอกเกิดอะไรขึ้น
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่
นายังไม่ได้ผลผลิตเลยช็อปแล้วเจ้านี่ก็ตามทวงยิกยิกยิกเนี่ย
ใจเย็นนะพี่ทุกอย่างมันย่อมมีทางออก
กว่าจะหาทางออกได้เนี่ยพวกเราต้องไปอาศัยวัดนอนละมั้ง
นี่เจ๊ ฉันเอาเครื่องต้มยำมาขายขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดเต็มเลย
โอ้ยดีแล้วดีแล้วฉันรับซื้อเนี่ยของชาวบ้านก็ฉันก็รับซื้อมา แต่เอ็งนี่ขยันนะเนี่ย แขนไม่มีข้างนึงยังจะขยันไปขุดข่าขุดตะไคร้ไม่อีกจะขยันไปไหนนักหนาวะ
ฉันเก็บเงินไปพี่แจงแก จะเอาไปถ่ายที่นาคืนจากคุณนายเขา
โอ้ยแต่ไม่ต้องห่วงหรอกขยันขยันแบบเองอะแป๊บเดียวก็ถ่ายที่นาคืนได้แล้ว เอานี่1,000ของทั้งอาทิตย์นี้นะจ๊ะ
หูย ขอบคุณนะเจ๊ตะกร้านี้ฉันฝากไว้ก่อนนะ ฉันไปละ
เจอกันเจอกัน โอ้ยดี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 
แจง
เอื้อยแจงอยู่เฮือนบอ
แจง
จ้าคุณนาย
เฮ้ยมันนั่งลบมุมอยู่นี่เอง
นี่ จะยังไง ฮะเงินต้นก็ไม่จ่ายดอกเบี้ยก็ไม่จ่ายให้ฉันยึดที่เลยไหม
ยึดเลยค่ะ
โอ้ยคุณนายอย่ายึดที่ฉันเลยนะฉันขอผัดไปก่อนได้ไหมอะ เดือนนี้นาแล้งมากเลยจ้าคุณนาย
แล้วมันใช่ปัญหาใช่ไหม มันใช่ปัญหาของฉันไหม น้อยตอนไปยืมเงินน่ะบอกแค่ปีเดียวนี่มันผ่านมาตั้งหลายปีแล้วดอกเบี้ยก็ส่งไม่ตรงเวลาให้ฉันยึดเลยไหม
ยึดเลย
นั่นนะจ้าคุณนายฉันขอ ผัดไปอีกเดือนนึงจ้าเดี๋ยวฉันจะรีบหาเงินมาจ่ายดอกเบี้ยให้คุณนายเลยจ้า
อย่าไปฟังนะคุณนายอย่าไปฟัง
นะจ๊ะ
เอาเป็นว่าเดือนหน้านะแต่ถ้าเดือนหน้าฉันยังไม่ได้อีกนะเตรียมตัวถูกยึดที่นาได้เลย
ได้จ้ะคุณนายขอบคุณจ้า
ค่ะคุณนาย
พัดให้ฉัน
เอ้า หนูลืม ไปค่ะกลับบ้าน ฮ้อนฮ้อน เอามาที่เพื่อนชอบ
ไหนให้คุณนายเนี่ย
ไปกันเด้อพอเจอกัน
พี่แจงโดนคุณนายมาทวงหนี้อีกแล้วเหรอ
คุณนายเขาสั่งให้จ่ายภายในสิ้นเดือนหน้าถ้าไม่งั้นเขาจะยึดที่นาช็อป
ซอบ ซอบอยู่เฮือนบ่ล่ะ
อยู่
อ้าว
นี่ไรจ๋า
อยู่นี่นี่ มีหยังสิมาบอก ได้ยินคุณนายน่ะบอกว่าคุณนายสิไปยึดที่นาพี่แจ้งเอาเด้
ฮะจริงเหรอ
อีหลี
แล้ว ต้องทำยังไงเนี่ย
นี่เด้ ที่ดินเฮือนนี่แหละเอาไปให้คุณนายก่อน คุณนายสิได้เลื่อนยึดที่นาไงบ่ซั่นคุณนายยึดที่นานี่แท้ๆเลยบ่มีนาเฮ็ดเด้ หวังดีเด้นี่ คิดเบิ่งเด้อเดี๋ยวต้องฟ้าวไปแล้วแหละเดี๋ยวคุณนายเอิ้นหาเดี๋ยวคุณนายเห็นไปกันเด้อ
ต้องลองคุยกับพี่แจงดู
ช็อป
พี่แจง กลับมาจากทำนาแล้วเหรอ
อืม
ผมมีเรื่องจะคุยด้วยพี่
อะไรอะ
คือเมื่อกี้จ๋ามาบอกผม ว่าคุณนายจะมายึดที่นาเราแล้ว เอางี้ดีไหมพี่ เราเอาบ้านเราอะ ไปค้ำดอกกับคุณนายก่อน
โอ้ยช็อป จะเอาไปไว้ได้ยังไงล่ะช็อป ที่บ้านเนี่ยเราเอาไปไว้ก่อนที่เราจะไว้ที่นาอีกนะ
จริงเหรอพี่
อืม ทีเนี้ยที่บ้านกับที่นามันจะหมดไปพร้อมๆกันเนี่ยเห็นไหม พี่ถึงกุ้มใจไง ถ้าน้ำไม่ท่วมนาปีก่อนนะ เราก็คงไม่ลำบากกันอย่างนี้หรอก
ไม่เป็นไรนะพี่ เจ๊ฉันไม่พามาขายอีกแล้ว
โอ้ยวันนี้ของเยอะเชียวหนุ่มน้อย มาของอาทิตย์นี้เนาะ
ขอบคุณนะจ๊ะเจ๊
ตะกร้าเอาไปคืนเหมือนเดิม
จ้ะ มีเงินไปจ่ายคุณนายแล้ว คุณนาย คุณนายครับ
ว่าไง
ฉันเอาเงินมาจ่ายดอกเบี้ยให้คุณนาย
โอ้โห มาซะเป็นกล่องเลย เฮ้ย นี่แกเอาแบงค์ปลอมทั้งหมดมาจ่ายฉันได้ยังไงเนี่ย
ฮะ คุณนายมันจะเป็นไปได้ยังไง กว่าผมจะปลูกผักเก็บผักไปขายให้เจ๊ ใช้เวลาเก็บหอมรอมริบมาตั้งหลายเดือนนะคุณนาย
แต่นี่มันเป็นเงินปลอมทั้งหมดแกเอาเงินปลอมมาใช้ให้ฉันเหรอ
คุณนายมันจะเป็นไปได้ยังไงอะ ผมขอโอกาสอีกครั้งได้ไหมคุณนาย คุณนายอย่าเพิ่งยึดที่นากับที่บ้านผมเลยนะผมสงสารพี่สาวอะนะคุณนายนะ
ฉันล้อเล่นน่ะ อันนี้เงินจริง
โอ้คุณนาย
ช็อป แกนี่ขยันจริงๆเลยนะขนาดมีแขนแค่ข้างเดียวแต่ก็รู้จักขยันขันแข็งทำมาหากินปลูกผักมือเดียว เพื่อช่วยพี่สาวทำงานจ่ายดอกเบี้ยให้ฉันเนี่ย เอาเป็นว่าฉันเนี่ยยังไม่ยึดที่นาแล้วก็ไม่ยึดที่บ้านแกหรอกไปตั้งใจทำงานต่อไปนะ
ขอบคุณนะจ๊ะคุณนาย
อืม
ผมเองก็จะรีบทำงานเก็บเงินมาผ่อนดอกเบี้ยให้คุณนายนะ
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้อะ ผมก็จะผ่อนต้นให้คุณนายด้วยนะ คุณนายรอหน่อยนะ
อืม
แล้วก็คุณนายก็อย่าเพิ่งยึดที่นากับที่บ้านผมเลยนะ
ได้ได้ได้
งั้นฉันขอตัวก่อนนะคุณนาย
อืมเอากล่องแกกลับไปด้วย
คุณนาย คุณนายโยนเงินถิ่มให้หยัง
ก็มันเงินปลอมไงฉันจะเก็บไว้ทำพยาธิอะไรล่ะ
เงินปลอมแล้วคุณนายเอามาได้ใส่
ก็ไอ้ช็อปอ่ะมันเอามาจ่ายให้ฉันมันเอาเงินปลอมมาจ่ายให้ฉันเป็นดอกเบี้ย
อุ้ยคุณนายแสดงว่าสอบเนี่ยมันเบิดหนทางอีหลีแหละได้คุณนายมันจังเอาเงินปลอมมาให้คุณนายนี่ แล้วคุณนายเรามาให้หยัง
ก็ที่ฉันรับอ่ะก็เพราะฉันสงสารมันมันน่ะเป็นคนดีขยันขันแข็งแขนก็มีข้างเดียวอ่ะปลูกผักปลูกหญ้าเก็บหอมรอมริบเป็นเดือนๆเพื่อเอาเงินมาจ่ายดอกเบี้ยให้ฉันน่ะแล้วฉันไม่รับอ่ะฉันก็แรงน้ำใจเกินไปไหม
แมนอยู่ค่ะคุณนายแต่ว่าสอบมันสิเอาเงินปลอมมาได้ใส่
ช็อป เจ๊เอาตะกร้ามาคืนแล้วก็มารับผักด้วย
เจ๊วันนี้ฉันขอโทษนะฉันผักมันเยอะฉันแบกไปไม่ไหวจริงๆ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกวันนี้เจ๊มารับเอง หูยผักเยอะขนาดเนี้ยวันนี้เจ๊ให้1,000เลยดีไหม นี่เอาเงินมาแล้วด้วย
ขอบใจนะเจ๊
อย่ารับเงินนั่นนะ
คุณนาย คุณนายมาทำอะไรที่นี่ครับเนี่ย
ฉันก็มาจับโป๊ะคนโกงไง
ฮะใคร มันเป็นคนโกงครับคุณนาย
ก็ยายมิวนี่ไง มาซื้อผักเธออะแต่มันเอาเงินปลอมมาจ่ายให้เธอไงเธอทำแบบนี้ได้ยังไงฮะมิว เธอรู้ว่าช็อปเขาลำบากเห็นไหมว่าเขามีแขนอยู่ข้างเดียวอะกว่าเขาจะปลูกผักกว่าเขาจะเก็บผักเอามาขายให้เธออะมันลำบากลำบนขนาดไหนทำไมเธอหากินด้วยวิธีแบบนี้เอาเงินปลอมมาจ่ายให้เขาอย่างนี้ได้ยังไง
นาย
อ้อ
เอาอะไรมาพูดอ่ะ
เอาอะไรมาพูดเหรอจ๋าเอาเงินมาดิ
นิสัยบดีเอางั้นนะเอามานี่
เฮ้ยเอามานะ
นี่ค่ะคุณนาย
แบงค์เนี่ย แบงค์ปลอมอย่าคิดว่าจะมาหลอกคนอย่างฉันได้นะ น้อยเอาเงินปลอมมาจ่ายค่าผักให้คนโน้นคนนี้ หากินด้วยวิธีแบบนี้เหรอ ฉันว่าอย่างนี้นะ ที่บ้านมันน่ะ คงมีเงินปลอมซ่อนอยู่อีกเยอะแน่นอนเลย ฉันว่า แจ้งตำรวจดีกว่าไหม
โทษเลยบอกค่ะคุณนาย
คุณนายคะ ใจเย็นก่อนนะคะคุณนายหนูขอโทษค่ะหนูผิดไปแล้ว เอาอย่างนี้ไหมคะคุณนายเดี๋ยวหนูจะเอาเงินมาคืนช็อปทุกบาททุกสตางค์ค่ะไม่ให้เหลือเลยค่ะคุณนายคุณนายอย่าแจ้งความเลยนะคะหนูขอร้องค่ะ
ดีละ เดี๋ยวเธอไปเอาเงินมาคืนให้ช็อปทุกบาททุกสตางค์ตั้งแต่ที่ช็อปมันขายให้เธอไปอ้อ ฉันจะจับตาดูเธอตลอดถ้าเมื่อไหร่ที่เธอ ใช้เงินแบงค์ปลอมจ่ายให้ใครหรือซื้อของให้ใครเนี่ยฉันจะแจ้งความจับเธอเลย
ได้ค่ะคุณนายไม่ทำแล้วค่ะ ไปเอาเงินจริงก่อนนะคะคุณนายไปแล้วค่ะ
เฝ้าไปเลยนิสัยบดี
เอ้าคุณนาย เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
พี่แจง คุณนายอ่ะเขามาช่วยเรา ผมต้องขอบคุณนะครับคุณนาย ถึงคุณนายจะรู้ว่าเป็นเงินปลอมอ่ะคุณนายก็ยังจะรับเงินนั้นไว้อีก
ฉันก็เห็นแก่ความเป็นคนดีของเธอละช็อป เห็นแก่ความขยันขันแข็ง ตั้งใจทำงาน แล้วก็มีความตั้งใจจริงที่จะช่วยเหลือพี่สาว ฉันน่ะดีใจแทนเธอนะ ที่มีน้องกตัญญูแบบนี้ เอาเป็นว่าเรื่องที่นานะ ฉันจะยังไม่ยึดเธอสองคนพี่น้อง ให้เช่าทำไปก่อน เมื่อไหร่ที่ผลผลิตดี ก็มาแบ่งให้ฉันครึ่งหนึ่ง มีเมื่อไหร่ก็มาไถ่คืนไปแล้วกัน
ได้ค่ะคุณนาย
รักษาความดีนี้ต่อไปนะช็อป
ขอบคุณอีกครั้งนะครับคุณนาย
ขอบคุณค่ะคุณนาย
แล้วก็ จ่ายตรงเวลาด้วยนะ
คุณนายนี่สุดยอดเลยค่ะ
กลับ
ไปค่ะ ไปกันเด้อดีใจน้ำเด้อไปค่ะคุณนาย
พี่แจงที่นาเราไม่ถูกยึดแล้วนะ บ้านเราก็ไม่ถูกยึดด้วยนะพี่แจง
ช็อป พี่ต้องขอบใจช็อปมากเลยนะ เนี่ยถ้าไม่ได้ช็อปช่วยเหลือพี่อ่ะพี่ไม่มีนาทำแน่เลยอ่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าช็อปจะเหนื่อยขนาดไหนเนี่ยที่ต้องปลูกผัก เก็บผักไปขายอ่ะ เดี๋ยวต่อจากนี้ไปอ่ะพี่จะเป็นคนช่วยช็อปปลูกผักเก็บผักไปขายเอง
ไม่เป็นไรจ้ะพี่แจงเราเป็นพี่น้องกันอ่ะมันก็ต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้วไปช่วยกันเก็บผักไปขายต่อ